เคารพธงชาติก่อนแถวตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย
แถวตรง
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
แถวตรง
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ตรงก่อน
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แถวตรง เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ก็รบไม่คลา เอกราชจักไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดประชาตินี้ เลิงประเทศประไทยทวีไม่ใช่จะโย